สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกๆท่านนะคะ ที่เข้ามาชมอยู่ในขณะนี้นะคะพบกับแม่หญิงสุรินทร์จ้าง
เฮง
วันนี้แม่หญิงมีข้าวโพดนะคะ โอ้โห ดูสิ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 
โอ้
เอามาให้น้องเมตตาอีกแล้ว
เหลืองๆเลย
มาดูกันว่าเมตตา ถามว่าชอบไหมคิดว่าชอบแหละ แต่ว่าจะกินเร็วขนาดไหนไปดูกันนะคะ นั่งลงครับนั่งลงค่ะ นั่งลงค่ะ
อืม
นั่งลง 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 นั่งนอนลงแล้ว นอนลงแล้ว นอนลงอ่ะ นอนลง นางนอนลงแล้ว นอนลง นางนอนลงแล้ว นอนลง นอนลง
สีสุกอีกแล้ว
อันนี้กินไม่ได้ลูกกินไม่ได้
มาอีกแล้ว โอ้โหดูสายตานะ
โอ้โห
ดูต้องดูตาเขาด้วยนะ แบบฟินๆเลยนะ คนถ่ายนี่เขาต้องดูตาด้วย ทุกคน เคลิ้มฟิน อ๋อ ฉันอร่อยมากเลย ถ้าฉันกินได้ฉันจะกินแข่งกับเธอเลยเมตตา มันดิบอยู่ฉันกินไม่ได้ เข้าใจไหม เฮ้ย แล้วก็เคี้ยวด้วยเวลากินนะไม่มีใครเขาแย่ง
อืม
โอ้ยน้ำกระเด็นเต็มเลย
โอ้ เกิน
เวลาเคี้ยวก็ค่อยๆเคี้ยวลูก ให้หนูกินนั่นแหละนะคะ อะไรพวกหล่อนอีกแล้วคุณผู้ชมคะ
โอ
เออ้
นี่มา เอาไปเลยกินก็
เอาไปทำอะไรนี่
ทั้งหมาทั้งอะไรก็กินไปเลยเด้อนี่เด้อ โอ้ฟินฟิน อ่ะป้อนอ่ะ โอ้ย
กินเลยกินเลย
อร่อยเหลือเกิน
ดูเอาเอาไหม
อ้าวเมื่อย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  เมื่อยเมื่อยเมื่อย
อ่ะ
เสียวตูดเหรอจะขี้เหรอเป็นอะไรเสียวตูดเอานั่งลงลง นั่งลงแล้วนั่งลงนั่งลง
เมื่อย
เปลี่ยนด้านเมื่อยขานะคะ ทุกคนเปลี่ยนฝั่งค่ะ ฝั่งเดิมมันจำเจ เปลี่ยนฝั่งบ้าง อร่อยไหมคะ ดูสายตาสิ
โอ้โหเนาะ ฟินจริงๆ
ดูปากเขาล่ะ
โอ้ยเนาะ
โอ้ กลัวกินใช่ไหมล่ะ
กลัวโดนแย่ง แม่ตา
โอ้เนาะ
กินไม่ทันแม่ตาจ้า โอ้ โหดูตา
โอ้
ดูปาก
เฮ้ยนั่งทับเพียบไทยแลนด์เลยนะ
แม่กลองมาแต่เดินทายกลองมาแต่ละ
<laughs> พับเพียบจริงๆนะนี่โอ้โห ใครจะนั่งได้สวยเท่าแม่ตา
เดี๋ยวคือประเด็นคืออะไรหมอยจำปา
คือ
คือก็แปลกเนาะตรงหน้าตักมีไม่เอานะเอาตรง
มันง่ายไง
อยากแย่ง แย่งแม่ก่อน ขอแย่งแม่ก่อน
ถ่ายไปกองมาแต่นึง ของพี่ดู คือโดนแย่งตลอดเลยคือถ้าสุกนี่คือ
แม่ตา
แม่หญิงก็จะกินนะแต่ว่า
หมดแล้วแม่ตาบอกหมดแล้ว
ดาอุ้ยดูสายตานี่ฟินเหลือเกิน
โอ้โหดูเสียงเคี้ยวไหม ขึ้นแล้วโอ้ย
ฟินเหลือเกิน ฟินนะคะพี่ๆทุกท่านจ๋าท่านใดที่ชมคลิปพวกเรานะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะโอ้ให้กับพวกเราด้วยนะคะนักเลงแท้นี่อะไรนี่
บิว
ยาวอีกนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานแม่หญิงสุรินทร์หนึ่งจ้า
เฮง
สำหรับคลิปนี้ไว้นะคะ เฮงไม่ยิ่งหวัง ถึงเนาะ ติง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 ตะลิงติงติงติง สวัสดีค่ะพี่พี่ทุกท่านวันนี้แม่หญิงนะคะพบกับแม่หญิง้สุรินทร์จ้า
โอ เฮง
วันนี้แม่หญิงมีข้าวโพดนะคะมาให้มหาเฮงนะคะพี่พี่ทุกคนจ๋าเดี๋ยวเราเอาไปให้มหาเฮงกันดีกว่า
ข้างหลัง
ป้าป้าป้า จ้า จ้าจ้า
โอ้มา
นะ โอ้ ครับผมเดี๋ยวจะอยากทางตะกร้าไม่ได้ ลูก
ข้าวโพดยังไม่ได้
หนูจะกินทางตะกร้าไม่ได้ โอ้ฟินฟินอ่ะหยิบอ่ะโอ้โ
โอ้
โอ้อันนี้หยิบได้
ห หยิบเองได้หยิบเองได้อ่ะ
โอ้
โอ้ยดูสายตานี่เคลิ้มอร่อยนะคะ โอ้อร่อยเอาวางไว้ก่อน ฟินฟินนะคะนี่ข้าวโพดนะคะ หนักอยู่เหมือนกันเด้อ แม่ป้อนไหม ให้แม่ป้อน หมาอยากได้อีกแล้วเมื่อกี้ไปยังกินไม่หมดเลยลูก อ่ะ มันหนักก็นั่งหน่อยแล้วกันพอนั่งก็สมุนก็จะมา อ่ะ จ้ามา
เออไอเป็นนึ่งไงนะไอเป็นนึ่ง
ป้อนหาเฮงนะคะพี่พี่จ๋า ฟินฟินครับมาหาเฮงค่อยๆกินนะลูกนะ ค่อยๆกินนะคะน้องหาเฮงน่ารักจะตาย อ่ะโอเค ค่อยๆกินเข้าไป ข้าวโพดหวานๆหนูจะกินด้วยเหรอ
สีส้มอีกแล้ว
<laughs> ลองใจดู ลองใจดู เอาเหรอเอานั่งลงนั่งลงถ้าอยากเป็นดาราดังนั่งลง
จะบอกว่าจะ เอาอีก
ดาราดัง
เอา เอาป้อนแล้ว ป้อนโอ้โห อร่อยเนาะอร่อยมากๆเลยนะคะพี่ๆเชื่อว่าทุกคนที่ดูก็คงจะฟินไปด้วยกันเนาะ ใครดูก็ฟินนะขนาดหญิงก็ฟินเหมือนกันเลยนะคะ ฟินไหมฟิน ฟินเนี่ย ฟินไหมฟิน เยอะ ฟินไหมฟิน เยอะ
เดี๋ยวคลายออกมาอีกนะ
เดี๋ยวคายแล้วไม่เคี้ยวไม่ทัน อาจะเอาเข้าไปเลย ดูซิเอา
โอ้
โอ้โห
จะเอาเข้าปากกี่อัน
อะไรจะขนาดนั้น
ห้าฝักแล้วนั่น
นี่เงียบตรงนั้นไว้ตรงนี้ได้หนึ่งเท่
โอ้
โอ้เม็บไม่ได้
กลัวไม่ตายแย่งเหรอ
นี่หนูเคยทำให้ตรงนี้ หนูเคยไว้ตรงนี้เนี่ยโอ้มันใหญ่ไป
มันใหญ่ไปไง
วันนี้ไม่มีแม่ตาแย่งก็จะเป็นพวกหมานะคะน้องเลมโบกับน้องจอ อ่ะลูกอ่ะ
พี่สุเธอเป็นอะไร
เอากินเข้าไป
กินช้าเนาะ
กินช้าเดี๋ยวแม่จะขอรอดโอ้โหตีตีหน้า
หอย
แม่ขอรอดหน่อยนะ
หอยคางรู้ตา
โอ้ยสาธุสาธุ เดี๋ยวมหาเฮงกินนะคะแม่หญิงจะขอลอดท้องน้องมหาเฮงด้วยละกันสาธุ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 เด้อมหาเฮงนะคะแม่ขอลอดท้องน้องมหาเฮงเด้อเพื่อเป็นสิริมงคลนะคะขอให้แม่หายป่วยหายทุกข์หายโรคหายภัยขอให้มีแต่ความสุขความเจริญกินสิ่งใดขอให้สมดังปรารถนาขอให้เทวดาช้างมหาเฮงจงคุ้มครองปกปักรักษาแม่ด้วยเถิดสาธุ นะโม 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 สาธุสาธุจ้า ไม้ทีมงานคนไหนอยากจะมารอดไหม
เดี๋ยวค่ะ
อืม
ไม่รถฟรีนะไม่เสียตังค์นะ จ้าคุยต้นให้
ไม่ต้องว่า
เด้อจ้า
จีพาจีอย่าชิมเคราะห์ให้หมดเคราะห์
โอ้อะไร
ไว้เบียบกดเพลงเด้อ
ให้หมดเคราะห์นะคะ
ยกมือไหว้ อธิษฐานสิ่งใดคิดสิ่งใดขอให้สมดังปรารถนาขอให้หมดเคราะห์หมดโศกหมดโรคหมดภัย มาคุยต้นเขาให้เจ้า สาธุเด้อแต่ว่าเด้อ
เร็วไว้
เจ้าไปไว้เด้อ
อันนี้
สาธุหมดโรคหมดภัย
ฟ้า เยอะอยู่ละใกล้นะเรียกไง
มาอะไร
ฟ้าขึ้นแดงแล้ว
พี่ฟ้า
ฟ้าขึ้นแดงแล้วอ่ะ
พี่ฟ้าโตแล้ว
เจ้าไหนไม่จะเพิ่งที่จะพาไป
ไอ้นี่มันไม่ให้ไปแล้วเลย
ไม่สองรอบนี่เอาไปไปเบนไปเบนไป
เหลืออีกรอบชม ชม
เบนไป
อีกมุยลบ
เบนไป
ไม่ให้เข้าแล้ว
สาวอ่อนแล้ว
เอา
เออ
เอาเบนเบนเบนนิ่ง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 
ดีกว่าเอ้ย
นิ่งนิ่งครับ ไปเอาให้พี่ฟ้ารอดหน่อย ให้พี่ฟ้ารอดหน่อย เดี๋ยวรู้ รอดหน่อยนะ
ไอ้จริงชิมแล้วอ่ะโป๊ต
รอดหน่อยนะคะ รอดหน่อยครับ รอดแล้วเนี่ย เจ้าละ
เอาละ เดินไปด้วย
เออ อีกรอบหนึ่ง
รอด
อีกรอบหนึ่งครับ
รอดช้างมิติใหม่
เปลเราได้เปลเราได้ใช่ไหม ไม่เปล
ช้างมิติใหม่ค่ะ
กี้พอเปลดพอละ
เอเปลจะไหมเอเปลไม่ได้นะ
รอดช้างมิติใหม่นะจ๊ะ เจ๊พี่ยิ้ม
อีกรอบหนึ่ง นี่จ่ายค่ากล้วยมาด้วยโอเค
พี่ฟาร์มมันเศร้า
อ่ะอันนี้ เอาลูกอ่ะ มอบยัง มอบครั้งที่สาม เดี๋ยวสี่มัดไอ้ ครั้งที่สาม หาไปกินนู่นไปเบนไปเบนไป
อ๋อไม่จริงจริงเลย
เบนไปเบนไปเบนไป
หาเฮงมาได้แล้ว
มาเฮงนี่หมดแล้ว
เองรอบสุดท้ายเอง
จุบ
ทำไมมันแรงเขาเหรอ
จะสำเร็จไหม จะรอดทองสำเร็จไหมเนี่ย
โอ้ โอ้
มาเราสุดท้ายเรา มา
โอ้
ยันม่วงตุ๊กปากเลย
เยอะ
อ่ะสุดท้ายเรา โอเคไว้ เน่งเน่ง
สำเร็จแล้ว
เย้
สำเร็จแล้วค่ะ
เย้เป็นครั้งแรกเลยที่พาคนร้องของมหาเฮงนะคะ ของแม่หญิงแล้วก็น้องฟ้านะคะ ครั้งแรกเลยเป็นไงรู้สึกไงบ้าง ตื่นเต้นนะคะ เก่งมากลูกเก่งมากครับ เก่งมาก เก่งมากมาให้เก่งมากๆเลย ฟินฟินฟินนะมาหาเฮงจะกินช้ามากเลยนะคะ
อ่ะอีกแล้ว
ได้ละไทยเลย
สีสุก
อ่ะสีสุกอ่ะ เข้าคิวนะตอนนี้ ทั้งหมาทั้งช้าง อ่ะเข้าคิว อ่ะ เข้าคิวกันเนาะสีสุกหมดแล้วเด้อสีสุก โอ้ กินทุกอย่างนะทั้งหมาทั้งคนทั้งช้าง ช้างบ้านเราก็น่ารักนะคะ อยู่กับหมาได้นะคะ พี่ๆทุกคนท่านใดที่ชมคลิปแล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ ท่านใดที่ชมคลิปพวกเราแล้วนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานแม่หญิงสุรินทร์ช้าง
เฮง
เย้บ๊ายบายค่ะ